สุขสันต์วันลอยกระทงจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายที่รักสุขุสุคน ปิดร้านสี่ทุ่มจ้าพี่น้อง ออกมาย่างเบิงกระทงจ้ะ หากระทงไปลอยจ้ะ ปีนี้มีแต่กระทงสวยๆเนาะ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศกระทงมาให้ชมนะจ้า เบิ่งไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องกระทงสวยๆ มีหลายแบบให้ให้เลือกนะจ๊ะ มีกระทงดอกไม้สด สวยๆเลยจ้า กระทงสวยมากปีนี้ พอเราเลือกกระทงได้แล้วเราก็สิไปลอยจ้าพี่น้อง เดินชมไปก่อนนะจ๊ะ มีหลายขนาดหลายแบบให้เลือก สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้เดินเข้ามาในร้านดอกไม้เนาะ ดอกไม้สด เขาก็มีกระทงดอกไม้สดสวยๆจ้ะ เลยเก็บภาพมาฝากนะจ๊ะ ดอกบัวสวยมาก ดอกไม้สวยๆจ้า อันนี้ก็เป็นกระทงตุ๊กตาจ้ะ น่ารักมากเลย สีสันสวยงาม ตุ๊กตาเด็ก เราเลือกกระทงได้แล้วเราก็ไปลอยกันจ้า ลอยดึกแล้วจ้ะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ ออกมาดึกแล้วเนาะ ลอยกระทงเสร็จเราก็ไปเดินเที่ยวงานวัด ไปหาของกินจ้า ก็เดินหาของกิน ของกินยังมีขายเยอะอยู่จ้ะ ตอนที่ออกมาเนี่ยก็ประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มจ้ะ คนก็ยังเยอะอยู่ มีนักร้องด้วยร้องเพลง ยืนฟังเพลงแป๊บหนึ่งจ้ะ ก็ไปปาโป่ง เที่ยวงานวัดเนาะ มีตุ๊กตาตัวใหญ่ๆ ปาโป่งตุ๊กตา แล้วก็มีน้องกระต่ายน่ารักน่ารักจ้ะ เก็บภาพบรรยากาศเที่ยวงานวัดมาฝากนะจ๊ะ อันนี้โรตีสายไหมของโปรดของชอบเลย ชอบกินมากก็เลยซื้อกลับมาหนึ่งชุดจ้า ทำร้อนๆเลย อร่อย เดินเที่ยวงานไปเรื่อยๆก่อนนะจ้า ดูวิธีทำของเขาเนาะ เพลินๆเลย โรตีสายไหม เดินเที่ยวในงานไปเรื่อยๆจ้า กลับถึงบ้านก็ประมาณเที่ยงคืน คลิปนี้น่าจะลงดึกๆนะจ้า เสียงดังมากจ้ะ ก็ต้องใช้ภาคเอาเนาะ อันนี้ม้าหมุน ม้าหมุนแล้วก็มีชิงช้าสวรรค์เนาะ อันนี้ดึกแล้วคนก็ไม่เยอะแล้วจ้ะ เด็กเด็กไม่เยอะแล้ว แต่ตรงของกินคนเยอะมาก สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามและรับชม เจอกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ ดอกไม้สวยๆจ้า